ต่อตรงนั้นก่อน
ต่อเลยเราเสร็จเลย
เอา
หืม
เอา
เอา
ดึงไม่เข้าตอนนั้น
เนี่ย
ฮะ
ก่อน
อะไรไม่เข้าอ่ะ
มันจะดึงยากดิ
ดึงอะไรอ่ะ ไม่อันนู้นมันได้แนวแล้วอันนี้ก็ต่อขึ้นมาเข้านี่เลย
ก็ตาสวม
ต่อตรงมาใส่ก่อน ใส่ต่อตรงครับผม
เก่านี่
เอากาวผมเปิดไว้เมื่อกี้ ไปไหนเหรอ เฮ้ยโหตำรวจมาควบคุม
อืม
ว่าแต่ขนาดนั้นก็กลับป้อมไป
เก็บไปอีกโอ้ยเขาติดทางที่แม่เออ อืม อืมไม่ตอบเลย
อืมจะติดมือจะติดมือ
ทำอย่างนี้นะ ไม่รู้ใครเอาหมวกเราไปเช็ด
โอ้แมงแต่ปลูกกันยังดีพุ่นเด้อแค่ก่อนนี้แค่น้อยเดียวนี่นะ
งานอื่นมันยังมี
โอ้ยมันก็แห้งเท่านั้นแล้ว
เฮ้ยแช่มก็ละลาย
แป้งก็หายอยู่
สลอนขึ้นมาแล้ว
นี่ก็ได้มั้ง เยี่ยไม่จกอะไรมา <laughs> อะไม่จกอะไรมา
เอามึงไม่ถ่ายกูมั่งเลยบอล
ใส่ทำไมอ่ะ
อุ้ยดันไปหน่อย
เหี้ยเอา ก็กูกูทำอยู่เนี่ย
แกไม่ค่อยจะจับมือ
ฮะ
เงินนี่ก็เอาแก
อ้าว หาย มึงทำงานมึงไม่หวังเงินมึงทำทำไมอ่ะ
ทำเพื่อความสุข
มีน้ำรดตรงนี้ก่อนดินได้
ทำเพื่อความสุข
อืม
เบาเบาจะแตกจ้า
อืมตัด เฮ้ยเดี๋ยวพาโน้มไปไล่เด้อันนี้มันบ่ไปให้มึงเด้ นี่ นั่นแหละ
เซ็ตมาอย่างจุกอยู่นะ คัดไหวบ่
แม่งตัดเบิดกูจะไปเฮ็ดไอ้
โอ้ฟันเจียว
ที่รับอะไรจังหน่อย
เบาเบาเอ็มร้อยเอ็มร้อย
อ้าวเกินเปล่าวะ
อืมตัด
มันจะเกินหรือเปล่า มันจะชันเกิน
เอออย่าให้มันหมิ่นนะ
มันดึงเข้าหากันได้
ให้มันยกขึ้นหน่อยจะได้แต่แต่เนี้ยเดี๋ยวมันจะไหลออกมางี้
เออยกขึ้นหน่อยก็พอดีทางนั้น ยกขึ้นหน่อยพอดี
ไม่ได้หรอกมันจะสูงขนาดนี้ เอ้า อ้าวเราก็รอเรื่อยอยู่
อืม
นะเห็นบ่มันยาวนะ
พอมั้ง
เออแจ๋วอย่างนี้เนี่ย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
ยังงี้แหละ
นู่นน่ะดูของเขานู่นสูงอยู่นู่นยอดยอดนู่น
เออเขาอยู่ไกลด้วยนะ เรียบร้อย
เอา
เอาเอาเอา ยกยกไว้
ยกไว้ยกยกไว้
เออยกไว้
เนี่ยไม่ต้องกอกเยอะ
น้ำมันเต็มเตี่ยมีออฟอยู่แล้วเนี่ย
เออ ผมว่ามันกระโหลกมันไม่ดูดผม
ไม่เกี่ยวกับกระโหลก
หรือมันมันมันหนักเกินหรือเปล่ามันมันไม่ขึ้นอ่ะ
ถ้ามีน้ำอยู่
ไอ้นั้น ไอ้นั้นไปจุกลิ้นมันหรือเปล่า
อะไร
เทปพันเกลียว
เฮ้ยใช่เลย
นี่แตกออกแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
เทปพันเกลียว
ออกแล้วใช่ไหม หอยดิ
เนี่ยยันมาไปแล้ว
โอ้ โอเครู้กันแหละ แล้วมึงแล้วมาพากาวบนนี้ ว่ากันนี้อีก อ้าวงานใครแล้วนะมาแล้วนะ
คนอยู่แล้วทำ
ไกลไปไหลกลับมานี่บนมูมีกินเพิ่งอีกที
ยัง
ฮะกี่โมงแล้วนะ กี่โมงแล้ว เชือกนี่หมายมันตอนนี้ไม่ค่อย
จะไม่ยังเนี่ย
เต็มแล้ว
มาแล้ว
ไปไปเร็ว
ไปเฮเร็ว วิ่งเลยเร็ว
มึงปิดไว้ที่นะ
ก็อย่ามาหันมาเละไปแล้วทีนะ
ปิดเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวกันเอาก่อน เต็มแล้ว
เดี๋ยวมันยกกันเอากันไปติด โอ๊ตแน่ที
ใส่ฝา
เป็นมาโกคูณใช่มั้ง
ไหน นู่นเหรอ
เอาเอาเลยติด
ปิดเลย ขึ้นไม่ขึ้นครับเอาปิดไม่ได้อีกตีสายยาง เฮ้ยมาแล้วเว้ย
ขึ้นเลย
มาแล้วมาแล้ว
ทีนี้ต้องไปหาข้องอมาอีกตัวหนึ่ง
เอาเก้าสิบไม่พอเหรอ
เก้าสิบใจไม่ได้ต้องข้องอ
ฮะ
เพราะว่าตัดต่อใหม่แล้ว
ไม่ก็ตรงนี้ก็ใส่เก้าสิบไงไม่ได้เหรอหรือไง
ไม่ได้ไง
ไม่ได้ยังไง
ไม่เห็นเลย
ไม่เก้าสิบไม่มีเหรอ
เฮ้ย